สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยู่กับบ่าวเซมพาเที่ยวกับรถบ้าน วันนี้บ่าวเซมจะพาพี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับ ไปที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับผม ที่ตั้งอยู่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ขอพรพ่อปู่ศรีโธและแม่ย่าปทุมมานะครับผม ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดของเรานี่เองนะครับ สายมูนะครับผม ตรงนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สายมูตรงนี้ใครห้ามพลาดนะครับ ถ้าเจอตรงนี้แล้วขอพร ขอได้นะครับ ใครเจอนะครับ โลมาเกสา วะโม ก็ขอเอาดูเอานะครับ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมด้านในกันนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับผม ด้านข้างก็จะมีบายสีนะครับ ข้างนะครับ ไปเราขับรถเข้าไปข้างในกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ถ่ายด้านนอกให้ดูนะครับ ตอนช่วงนั้นน่ะ แรกๆนะครับ เปิดใหม่ๆนี้คนต่อคิวยาวไปถึงนู่นเลยนะครับนี่หน้าวัดเลยนะ ช่วงที่วัดป่าคลองเจ็ดดัง แรกๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็น คำชะโนดอีกที่หนึ่งนะครับผม คำชะโนดสองนะครับ ตรงนี้ เราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ เมื่อก่อนโอ้โหด้านข้างอย่างเงี้ยมีของขายเต็มเลยนะ ตั้งแต่เก้าปี สิบปีคืนหลังนะครับ สมัยนั้น ผมยังได้มาเลย ที่นี่นะครับ ตอนแรกๆดังๆแรกๆคนเยอะมากครับผม ตรงนี้
มาเส้นเนี่ยมาขอหวยถือคุณเด้อ
ก็ได้ได้อยู่ตอนนั้นนะครับ มาขอหวยก็ได้อยู่ได้โชคอยู่นะครับ ตอนนั้น ช่วงแรกๆนะครับ นี่เราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่า ภายในวัดตอนนี้จะเป็นสภาพแบบไหนนะครับผมไปครับเข้าไปดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ อ่า ใหม่มั้ยเนี่ยลานรถใหม่
ลาน เอเวลารถเขามีงานรถแน่นๆไง
อ่า อ๋อเวลามีงานนะจอดแน่นไอจอดนี่ได้เนาะ
มาจอด
อืมนี่
ถ้าเรามาวันปกติเราก็เข้าไปได้เลย
อ่านี่ วัตถุมงคลทางวัดก็มีนะตรงนั้นนะ นี่ตรงนี้ก็ได้นะเข้าไปดูได้นะชมได้เห็นปะ นี่นี่เราเข้าวัดแล้วนะครับ วันนี้วันพระด้วยนะครับนี่ วัดป่าคลองสิบเอ็ด
จอด จะจอดตรงนี้
ตอนนี้แหละ
ลมดี
ไปครับเราเข้าไปข้างในกันนะ เราเราไปไหว้ พระด้านนี้ก่อนนะครับ จะมีบอกเป็นจุดเป็นจุดนะครับว่าเราจะมาไหว้พระ กันตรงไหนก่อนนะครับ เข้ามาในวัดก็ร่มเย็นมากเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ จุดที่หนึ่ง สักการะบูชาพระศรีวลีนะครับผม จุดธูปสามดอกนะครับนี่ตรงนี้นะ สาธุสาธุครับผม เอาธูปเอาเทียนไปบูชาก่อนนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนดอกบัวนะครับผม สวยๆนะครับ สทาสีวลีเถระคุณัง อะตังโสทีลาพังพระวันตุเม หลังจากที่เรา ไหว้พระศิวลีจุดแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีจุดที่สองนะครับผม สักการะ บูชา พญานาคนะครับผม ธูปห้าดอกนะครับจุดที่สองตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้กันนะครับ สังวันทา นางพญานาคีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจะจิตตังอหังวันทา นางพญา นาคีนี ศรี หลังจากที่เรา จุดธูปเสร็จนะเราก็จะมา ลูบลูกแก้วนะครับลูบลูกแก้วที่อยู่หน้า ปู่นะครับหน้าพ่อปู่หน้าแม่ย่านะครับผม ตรงนี้นะครับ เพื่อ เป็นสิริมงคลขอโชคขอลาภจากท่านนะครับสาธุสาธุนะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นองค์ จุดที่สองนะครับผมไป เราก็ตีฆ้องนะครับ ตีฆ้องดังกังวานนะครับผม หลังจากที่เรา สักการะบูชาจุดที่สองเสร็จเราก็จะไปจุดที่สามกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ศาลา กลางน้ำนะครับผม จะประดิษฐาน สารีริกธาตุนะครับผมของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่สร้างมาจากไม้สักทั้งหลังนะครับผม ก็จะมี พญานาคสี่สี่องค์นะครับที่ปกปักรักษา ตรงนี้ไว้นะครับ ก็จะมีด้านด้านนี้สองด้านหลังอีกสองนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้กัน เพื่อเป็นสิริมงคลครับผม สวย ไป พื้นนะครับ ก็จะเป็นไม้สักนะครับผม เห็นไหมครับ เราก็ออกมาด้านหลังนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็จะเจอ อีกสององค์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ด้านหลังของ โบสถ์กลางน้ำที่นี่นะครับก็จะเป็น พญานาคอีกสองอีกสององค์นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็จะประดิษฐานอยู่สี่องค์นะครับผมที่อยู่ตรงแห่งหนนี้นะครับ ที่จะมีชื่ออยู่ทุกองค์นะครับผมที่ประดิษฐานอยู่ณแห่งหนนี้นะครับ ก็ขอพรกราบไหว้บูชาได้ครับผม ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาขึ้นไปด้านบนนะครับผมศาลาขึ้นไปด้านบนกราบพระ ไป ถวายภัตตาหารกับพระสงฆ์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม ห้องนั่งห้องน้ำก็จะอยู่ละแวกฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลากลางน้ำ ที่ทำจากไม้สักนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ นี่ประชาชนก็เริ่มเริ่มมาแล้วนะครับผมตอนนี้ ก็สายๆก็ประชาชนก็เริ่มจะมาเก้าโมงครับตอนนี้เก้าโมงเช้านะครับ ดูดูครับผม บรรยากาศสวยงามมากครับ ไปเดี๋ยว ผมจะพาไปดูจุดอื่นอีกนะครับผมที่เราสามารถที่จะขอพรแล้วก็สักการะบูชาได้นะครับก็จะพาไปอีกจุดอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่ใครสำหรับสายมูนะครับผมสายมูชอบไปเสี่ยงโชคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปจุดนี้นะครับไป
คนกำลังเริ่มทยอยมา
อ่ะคนกำลังมา
เขาบอกพรุ่งนี้คนจะเยอะ
พรุ่งนี้นะ
วันที่สิบหก
อ๋อวันที่สิบหก
เห็นเจ้าหน้าที่
วันนี้วันที่สิบห้านะครับพรุ่งนี้วันที่สิบหก
เห็นเจ้าหน้าที่อะคุยกัน
อ๋อ
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่สิบหกคนจะเยอะ
พรุ่งนี้คนคนจะมาเยอะเพราะว่าวันที่สิบหกคนจะมาขอหวยกันนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับ สมัยก่อนเนาะย้อนไป แปดเก้า ปีคืนหลังนะ คนต่อคิวถูกหวยกันเยอะมากครับตรงนี้นะครับที่มาขอขอพรกันนะครับผมเยอะจริงๆนะครับตรงนี้ เยอะแบบโอ้โหบ่าวเซมเคยมานี่เคยถูกเคยถูกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นได้สองใบนะครับผม ลอตเตอรี่จากรัฐบาลได้สองใบช่วงนั้นนะ บ่าวเซมมาครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ตอนดังๆแรกๆนะครับ นี่ครับเดินมา เดินมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี เมื่อก่อนมีห้องน้ำเลยนะตรงเนี้ย แต่ทีนี้เขารื้อออกแล้วนะครับเขาเขาเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วนะครับตอนนั้น มีห้องน้ำมีอะไรอยู่ตรงนี้เนาะ
นี่เป็นที่นั่งกินข้าว
อ่าตรงนี้ที่นี้เป็นที่นั่งพักผ่อนแบบโอ้ยลมเย็นมากครับ เป็นซุ้มไม้ไผ่เลยครับนี่เห็นไหมครับ สวยงามมากครับผมอากาศร่มเย็นมากครับ ผมเดี๋ยวเราจะไปสายมูนะครับผม สายมูตรงนี้ใครห้ามพลาดนะครับถ้าเจอตรงนี้แล้วขอพร ขอได้นะครับใครเจอนะครับ ก็จะ ขอท่านได้นะครับ ใครถูกก็ค่อยมานะครับผม ทำบุญที่ไหนก็ได้กันทั้งนั้นนะครับแต่นี่บ่าวเซมจะพามาอีกสายมูที่หนึ่ง คือสายมูตรงนี้ก็คือ แม่ตะเคียนนะครับผม แม่ตะเคียนพรพินวิมลวัน
พรพิน
ใช่ป่ะพิมลวัน
พรพรพิมลวัน
อ่า <laughs> ใช่ไหมครับ
แม่พรพิมลวัน
พรพิมลวัน
เออพรพิมลวัน
พรพิมลวัน อ๋อพรพิมลวันนะครับตรงนี้นะครับผมคือแม่ตะเคียนที่ใคร อยากจะสายมูมาขอหวยท่านได้นะครับบ่าวเซมเคยขอครั้งหนึ่งตรงนี้แหละครับที่ได้ไปนะครับก็ซื้อ อ่าชุดมาถวายท่านนะครับตอนนั้นช่วงนั้นช่วงดังแรกๆตั้งแต่สมัยที่ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ที่ผมเคยมา
มาไม่เคยมาตรงนี้เลย
เหรอ
เพิ่งเห็นรอบมารอบที่แล้วเพิ่งเห็น
อ๋อเพิ่งมาเพิ่งเห็นเหรอ
มาหลายครั้งแล้วแต่เพิ่งเห็นครั้งนี้
เหรอเออมาหลายครั้งแต่เพิ่งเห็น <laughs> อ้าวครั้งนี้พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะก็สามารถที่จะขอหวยได้นะครับก็ใครดวงดีใครมีโชคมีลาภกับท่านก็ขอได้เลยนะครับ <laughs> อ่ะทีนี้เราจะมา เสี่ยงโชคกันนะครับ กับแม่ตะเคียนถ้าใคร ถ้าใครมีโชคกับบ่าวเซมนะครับผม ก็จะได้นะครับ ก็ขอเอาดูเอานะครับ อ่ะเราเอา มาก่อนหนึ่งลูกนะครับอ่ะ ดูนะครับเป็นตัวไหนนะครับ
ศูนย์
อ่ะนี่นะครับผม ดูนะครับอ่าหนึ่งแล้วนะครับ อ่าแม่ตะเคียน ขอสามตัวตรงๆนะแม่ตะเคียนนะ เดี๋ยวลูกจะ อ่า เอาอะไรมาถวายแม่ตะเคียนดีนะวันนั้นก็เอาชุดมาแล้ว ซื้อชุดซื้อชุดมาแล้ว โต๊ะหมู่บูชาก็มีเยอะแล้ว เอา
ชุดไทยแหละ
เอา เอาเครื่องประดับดีกว่า เอาเครื่องประดับเนาะแม่ตะเคียนเนาะ เดี๋ยวลูกจะเอาเครื่องประดับ มาถวายแม่ตะเคียนนะครับอ่ะ สองนี่นะครับเป็นอะไรครับ
เจ็ด
เจ็ดนะครับผมอ่ะ ไปตัวที่สามนะครับ <laughs> เสียงดวงเสียงดวงครับผมเสียงดวงด้วยกันอ้าว
ศูนย์
ศูนย์อีกแล้ว
ศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่าโอเคสาธุแม่ตะเคียน <laughs> หลังจากที่เราขอพรแม่ตะเคียนเสร็จแล้วเนาะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผมเดินอ้อมวัดนะครับ เดินอ้อมวัดก็จะเป็นเดินอ้อมตรงที่ อ่าจะมี พญานาคนะครับผมที่ประดิษฐานอยู่สี่ทิศเลยนะครับสี่ทิศสี่มุมของ อ่า ศาลากลางน้ำนะครับผมไปไปครับผม ไปครับเราเดินไปต่อ เดินไปมุมนี้นะครับผมก็จะมีอีก องค์หนึ่งนะครับผมอยู่สี่มุมเลยนะครับ สี่ทิศเลยนะครับที่ปกปักรักษา ศาลากลางน้ำนะครับผมศาลากลางน้ำก็จะประดิษฐาน สารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้านะครับผมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ แต่ก่อนตรงนี้จะมีศาลานะ ตอนนั้นที่บ่าวเซมเคยมา ตรงนี้จะเป็นศาลาเขาคงจะรื้อไปอยู่ไว้ที่อื่นแล้วแหละตอนนี้นะ ก็นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับผมการเปลี่ยนแปลงในแต่ละปีในแต่ละ เวลาที่ทางวัดจะจัดสร้างขึ้นมานะครับผม นี่นะครับอีกองค์หนึ่ง ที่ประดิษฐ์ทางทิศใต้นะครับผมนี่ องค์นี้นะครับผม ทิศใต้ออกทางทิศตะวันตกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ท่านก็จะปกปักรักษาสี่ทิศนะครับผม มีอยู่สี่ทิศเลยนะครับ ไป วันนี้คนมาจำศีลเยอะนะ วันพระนะครับผม ก็จะ วัดป่าเนาะวัดป่าก็ร่มรื่นนะครับผม ไม่วุ่นวายนะครับก็สงบร่มเย็นนะครับผม ดีนะครับ ใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมนะครับผม มาจำศีลที่วัดนี้ก็เรียนเชิญได้นะครับ ตามสบายนะครับผม ร่มเย็นร่มรื่นนะครับผม ก็มี มีคนมา จำศีลนะครับผมนุ่งขาวนะครับผมเยอะอยู่นะครับ ถ้าจะถวายสังฆทานนะครับผมเดินเชิญขึ้นไปด้านในนะครับก็จะมีจุดถวาย ถวายสังฆทานนะครับผมด้านในนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะเข้าไปได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ที่บ่าวเซมเคยบอกตอนนั้นมานะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับก็จะเดินเข้าออกได้นะครับผมทะลุถึงนู้นได้นะครับทั้งหน้าได้นะครับนี่ หลังจากที่เราไหว้ สององค์ฝั่งทางทิศใต้ กับทิศตะวันตกเสร็จแล้วเราจะมาฝั่งทิศเหนือนะครับผม นี่จะเป็นฝั่งทิศเหนือก็จะมีอีกสองนะครับผม องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมอีกองค์หนึ่งนะครับผมนี่จะประดิษฐานอยู่ฟ้า ทางทิศเหนือแล้วครับผมนี่ ทางทิศเหนือเฉียงทิศตะวันตกนะครับผม องค์นี้นะครับ ก็มา สักการะบูชาได้นะครับผมท่านก็จะมีชื่อนะครับผมนี่ครับ ที่ปกปักรักษาสี่ทิศนะครับ ปกปักรักษาสี่ทิศใน โบสถ์กลางน้ำนะครับผมตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปองค์นู้นกันครับองค์สุดท้ายนะครับผม คนก็เริ่มมา วัดกันเยอะนะครับตอนนี้ ไป เออตรงนี้เย็นดีเนาะ ร่มครับผม <laughs> คนก็เริ่มทยอยมา กันแล้วนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหวยออกแล้วเนาะ ก็คนก็จะมาขอหวยไหว้ กันนะครับ สายมูครับผมสายมูห้ามพลาดนะครับวัดนี้ก็ โด่งดังเหมือนกันนะครับวัดคลองสิบเอ็ดนะครับผมนี่ก็จะเป็นองค์สุดท้ายประดิษฐานอยู่ทาง ทิศเหนือ ฝั่งทิศตะวันออกนะครับผมองค์นี้นะครับนี่ นี่ครับชื่อท่านครับ นี่ครับผม ก็มีพวงมาลัยมาไหว้เป็นจุดเป็นจุดได้นะครับใครที่ ขอพรนะครับผมไหว้สักการะบูชาได้ ครับผมจะมีพญานาคอยู่สี่องค์นะครับผม สี่ทิศนะครับประดิษฐาน ทางทิศเหนือทางทิศใต้ทางทิศตะวันออกนะครับผม ตรงนี้ จะเป็น ข้าง วัดนะครับ อยู่หน้าวัดเลยนะครับทางเข้ามานะครับผม ก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะครับ นี่ ก็จะมี ของ ที่เกี่ยวกับ องค์แม่นะครับนี่เยอะแยะเลยนะครับ สามารถมา อุดหนุนมาซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกได้นะครับ นี่นะครับผม นี่ ด้านในนะครับผมนี่เยอะแยะเลยนะครับของขายก็เต็มนะครับ ผักชาวบ้านก็มีนะครับผม มาลัยบายสีนะครับผม นี่มีเยอะเลยนะครับ ใครจะเอาบายสีไปไหว้นะครับผมก็มีนะครับ <laughs> สวัสดีจ้าคุณพี่
สวัสดีค่ะ
อ่าขอขอขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าเผื่อท่านผู้ชมมาก็จะได้ซื้อบายสีไป ไหว้ได้เนาะ
จ้ะในวัดมันไม่มีอะค่ะ
ในวัดไม่มีก็อยู่ที่นี่
ใช่มีแค่ตรงนี้
อืมมีแค่ตรงนี้ก็โอเคนะครับนี่จะได้
ค่ะมีแค่สองร้านตรงนี้ค่ะ
อ๋อจะได้ไปไหว้ได้มีพวงมาลัยด้วยนะครับนี่
ค่ะมีพวงมาลัยไหว้ได้ทุกจุดอะ
มีพวงมาลัย ไหว้โอ้ไหว้ไหว้ไหว้ทุกจุดเลยนี่
ใช่เพราะริมริมสระน้ำก็มีสี่องค์อะค่ะ
อ๋อพวงมาลัยมีทุกจุดนะครับนี่ไหว้ได้ทุกจุดเลยคือเตรียมไว้
น้องเข้าไปมาแล้วน้องเข้าไปมาแล้วใช่ไหม
ไปมาแล้วครับผมไปขอไว้เดี๋ยวผมจะมา อ่าซื้อ
ได้ได้
ถ้าสำเร็จคลิปผมจะพาซื้อบายสีแล้วก็พวงมาลัยนะครับไป
จ้ะ
ไหว้ท่านนะครับ
คือในโบสถ์อะมันจะมีสี่เห็นไหมตะพานหน้าตะพานหลังอ่ะสี่ตนแล้ว
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ในในในโบสถ์
และริมสระน้ำอีกสี่
อ่าในโบสถ์สี่ริมสาอีกสี่เป็นแปดแล้ว
เป็นแปด ตรงที่เราจุดธูปอีกสอง
จุดธูปอีกสอง
พระศิวลีกับศาลาลือปู่
อ่าใช่เป็นสิบแล้วนะเนี่ย
อ่า ใช่เป็นสิบพอดีชุดหนึ่งครบเลยค่ะ
สิบพวงอืม ชุดหนึ่งครบเลยเนาะโอ้ดีเลยครับนี่
ใช่ ใช่
คือ
เขาจะจัดให้เราครบ
แม่ แม่ค้าจะจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับบายสีนี่ก็ตามตามที่เรา
ตามวันเกิดตามวันเกิดกับเปิดโชคเปิดโชคเปิดลาภ
อ่า ตาม ตามวันเกิดกับเปิดโชคเปิดลาภนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะบูชาไปได้
จะเอาแบบไหนก็ได้มันมีสามปางให้เลือก
อ่า อืมมีแบบเป็นปางด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม
แล้วแต่
นี่
ข้างล่างนั้นจะเป็นกำไลคู่ปู่ย่าเขาเรียกว่าเกี้ยวอะค่ะ
นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อชุดหนึ่งก็ร้อยเก้าเก้านะ
ใช่ค่ะร้อยเก้าเก้า
อ๋อไม่แพงครับไม่แพงนี่กำลังศรัทธา
คือถ้าครบเลยอ่ะมีหมากพลูพวงมาลัยอ่ะสามร้อยบาท
โอ้ โอ้สามร้อยสามร้อยนี่ครบชุดเลย
ใช่
อืมมีหมากพลูมีอะไรด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค โอเคสาธุขอให้สมปรารถนานะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมา อ่า บูชาไปไหว้ได้นะครับผมนี่โอเคขอบคุณมากนะคุณพี่นะ
จ้าโชคดีค่ะ
ขอบคุณขอให้สำเร็จเดี๋ยวผมจะมา
เอาโชคไปด้วยอ่ะ
<laughs> โชค
ให้โชคให้โชค
เอาโชคโชคโชค
อันนี้แถมฟรีอ่ะ